ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้ายังต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่เจ้าน้อยใจบ่น้อ ยืนเป็นแฟนให้อ้ายจะข้าวก่อนเด้อโอเคบ่
สวัสดีครับ อ้าววันนี้เอาชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทมารีวิวก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วรถวิ่งนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนเข้านิดนึงนะครับผม อ่าอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นหนังดำตัดเขียวมิ้นท์นะครับ แล้วก็ไฟสีฟ้านะครับผม นี่นะครับ สีหนังก็จะประมาณนี้ ตู้กลางกับตู้ซับยกแยกกันได้นะครับ ก็จะมีกิฟล็อกด้านข้างนะครับผม กิฟล็อกด้านข้าง นี่นะครับ แล้วก็ฝาหลังก็ถอด service ได้นะครับ แล้วก็ชุดต่อสายลงตู้ซับเป็นชุด Speakon นะครับ ชุดต่อปลั๊กไฟบ้าน เป็นปลั๊กถอดได้นะครับ อันนี้ก็เสียบไฟบ้านอยู่นะครับ โทรศัพท์ก็เชื่อมเป็นระบบบลูทูธนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะไม่เห็นขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเอามาไว้ตรงนี้นะครับผม เปิดฝานะครับ ก็จะเห็นเป็นขั้วนะครับ ขัน ต่อสายนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้าเก็บเก็บตู้นะครับ เวลาล้ม ล้มตู้หงายตู้ลงนะครับ ปกติขั้ว มันจะโผล่ออกมา แล้วมันจะทำให้ตู้ไม่แนบพื้นนะครับ แนบสนิท ก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีเป็นวิธีนี้นะครับ ทำเป็นขั้วจมนะครับ เวลานอนราบกับพื้นก็เก็บตู้บนรถกระบะเก็บอะไรก็ได้สบายครับผม กับชุดนี้ รายละเอียดนะครับ ก็จะมี สิบ นิ้วโครงปั๊มนะครับ สิบ นิ้วโครงปั๊ม สิบ นิ้วจะเป็น สิบ นิ้วตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จะเป็น สิบ นิ้ว โครงปั๊มแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ใส่อยู่ในตู้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นชุดเล็กที่สุดนะครับ เป็นชุดต่ำสุด นะครับ จะเป็นชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จะเป็นชุดแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ ผมเสียงก็เบสก็จะดังระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถือว่าดังมาก เล่นหนักไม่ได้นะครับ เอาแค่ร้องคาราโอเกะฟังเพราะๆนะครับ แต่ก็อาจจะดังมากในระดับหนึ่งของคนที่ไม่ชอบฟังเสียงดังนะครับผม ส่วนเสียงกลางก็เป็นกลาง หกจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แม่เหล็กร้อยนะครับผม แหลมนะครับ แหลมจาน สี่ นิ้วทั่วไปนะครับผม ก็จะมี สวิตช์ไฟสวิตช์เครื่องเล่น มีบอกโวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ได้ทั้งบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ เอส ดี card นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็ม นะครับ แต่ถ้าจะเอา เอฟ เอ็ม ไกลๆหน่อยก็ต้องต่อสายเพิ่มนะครับ สายมันแถมมาให้ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ไม่ยาวมาก แต่ก็พอฟังสถานีใกล้ๆได้ แล้วก็มีปีไมค์นะครับ ปีเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ มี ชุด ปีหลักนะครับ เป็นปีเจ็ดแบนนะครับ power ขับกลางก็เป็น power ตัวนี้นะครับผม เค หกหกจุดสี่ นะครับ ขับซับเป็น เอ อี หนึ่งห้าศูนย์จุดหนึ่ง ดี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ พัดลมมีพัดลมระบายสองตัวนะครับ ประมาณนี้ เสียงนะครับ ก็มาฟังดูกันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงจะเปิด ใช้นี่ชาร์จแบตอยู่นะครับ เปิดบลูทูธนะครับ เปิดตัวนี้อ๋อกำลังเปิดอยู่ เดี๋ยวหาเพลงที่ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ อ่า เอาเป็นแนวนี้ก็ได้ครับ ไม่น่าจะมี เปิดเหมือนเดิมครับผม มี volume ก็จะมี volume นี่ volume กลาง อันนี้เป็น fade นะครับ fade จะไม่ทำ fade อันนี้ผมจะต่อเป็นบนล่างนะครับ หมุนแต่ว่าเอาไว้ตรงกลางนี่แหละ แล้วก็อ่าขอโทษด้วยนะครับ มือดำเพราะว่าเพิ่งซ่อมรถมา แล้วก็ volume อันนี้เป็น volume เสียงกลาง อันนี้เป็น volume sub อันนี้จะเป็นปรับความแข็งความอ่อนของ sub นะครับ เพลงไหน ลูกเบสอ่อนแล้วก็ชอบแข็งๆแล้วก็ปรับเพลงไหนแข็งมากแล้วก็ปรับให้มันนุ่มนะครับ และตัวต่อมาก็เป็นปรับเสียงทุ้มนะครับ ถ้าจากปุ่มนี้ไปถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นย่านของเสียงแหลมหมดเลยนะครับ ก็ชอบทุ้มก็ฝั่งนี้ชอบแหลมก็ฝั่งนี้นะครับ ลองปรับเล่นดูได้ แต่ว่านี้จะปรับเป็นกลางๆไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ตอนเปิดเราก็ พยายามเปิดฟังเสียงกลางก่อนนะครับ ว่าเราจะฟังระดับไหน แล้วค่อยปรับซับตามนะครับ ตัวนี้จะปรับ จูนให้ประมาณไม่เกินเที่ยงนะครับ ฟังเต็มที่นะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดเล็กนะครับ มันจะอัดยาวไม่ได้ อัดนานไม่ได้นะครับ เราก็ฟังไม่เกินนี้นะครับ อันนี้จะเปิดอยู่ประมาณสิบโมงครับ โอ้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เปิดไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดนี้ ก็กำลัง test ให้ลูกค้านะครับ test ตั้งแต่เที่ยงครับ ตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้ว ก็ test ดูนะครับว่ามีอะไรบกพร่องไหมนะครับก่อนส่ง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือช่องทาง ติดต่อนะครับเฟซไลน์อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีนี่นะครับ ทดสอบกับไมค์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ลอยนะครับ นี่เป็นพลังงานใช้ power bank นะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่องไมค์นะครับ เสียงคุณภาพเสียงขึ้นอยู่กับ ไมค์ด้วยครับ ตัวนี้ราคา สามร้อย สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ
เดี๋ยวพูดนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม เสียงนะครับ โหล test หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โหล test ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ อ่าโอเคนะครับผม นี่นะครับ เสียงไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับราคาของ ไมโครโฟนด้วยนะครับ
นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกตัวจะลองให้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ
โหลทดสอบโหลเช็คนะครับ สังเกตได้ว่าเสียงก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับ เพราะว่าไมค์แต่ละตัวนะครับ ก็ราคาถ้าถูกหน่อยก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นมานะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเสียงไมค์ครับผม
กูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภูเล่าคำว่ารักของตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้
เบิ่งโทรศัพท์สแมนมิดจัดปานบ่ปาซาคนเคยโทรคอจะจ้าจักตายไปไส อยากเมาให้ลืมความหลังอดีตเคยพังฟังแล้วอินไลน้ำตาซึมยก
ทอดออกมาเป็นบทกลอนกันกรองออกมาจากหัวใจคำว่ารักที่เขียนไว้ กลั่นมาจากใจของกาวี